Ребра, блин, все отбили.
กลางใหญ่เลยกลางหลังตึกอะ
คิดว่ามันอยู่กับจิ๊บอะ
ทิปอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงชั้นสองจากที่ที่เราอยู่กันเมื่อกี้
ตึกฟ้าตึกแดง ทิปอยู่ตึกฟ้าตึกแดง
ไม่รู้ว่าตึกฟ้าตึกแดงแต่ที่ที่คุณแฟรงค์ไปไขประตูเมื่อกี้
ตึกที่จิ๊บไขประตูใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะจิ๊บอยู่ไหนปะ
อยู่ ไอ้ยใครวิ่งอะ
พี่
พี่โอจี
เดี๋ยววิ่งไปหาไง อยู่ตรงไหนอะ
ไปเลยชาร์จแม่งเลยไอ้สัตว์
เปิดไฟนะ
<laughs> เออเปิดเลย
พี่โอเห็นปะ
เออพี่
อ๋อแสดงว่าจิ๊บได้ยินเสียงพี่โอ
อุ้ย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 เหี้ย
หน้าผมกูตายเย้ย
อืม
อืม ตายไหม พี่อยู่ทางยาว
โอ้ยกูตายเข้าหน้าโอ้โหเปิดไฟแล้วนะ โคตรโหดไอ้เหี้ยอยู่ข้างล่างพี่ชั้นหนึ่ง โอ้ใช้ปืนอะไรวะ
ยืมพีปะ
มันเจ็บหนักแล้วมันเจ็บหนักเลยพี่ใช้ยูพี เจ็บหนักแล้ว เอ็มเจ
โอ้
จะตาย
ไป
ไอ้เหี้ยโคตรเจ็บไอ้สัตว์ดำ3
สวย
จุด
ไอ้ลูกผมเอพีหมดเลย ไปใช้ได้
น้ำอาหารจะหมดด้วยกูเหลือ7ที่ไปของเพื่อนไม่หมดเลยก็ได้
ค่ะ
แวะดูศพสแคป ดีนะยากูเยอะไอ้สัส นั่นไง
นั่นไงโอ้ย
ตายแล้วมั้ง ที่ยิงมั่วๆไปอะ
อุ้ยไม่ตายพี่
จิบตาย <laughs> ตายวะล่ะ
ยังไม่ตายพี่แต่จิ๊บว่าจิ๊บน่าจะตายเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ย
วะ
หลังต้นไม้เปล่าวะที่พี่ส่องอะ นั่งมันนั่งอยู่
ตายแล้ว ก็ยังมีอีกเหรอเนี่ย
ยังไม่ตาย
ตายซะ
เหี้ย
เสียเวลากันอยู่ตรงเนี้ยแหละ
เป็ดเป็ดเป็ด เฮ้ยใครยิงข้างหน้าวะ
มันดิมัน
มัน ถอยก่อน
คนมั้งที่นี่นั่นจะคน
คนมันเน็ตมันเน็ตมันเน็ตมามันเน็ตมา อยู่ตรงหัวบันได
พี่เห็นแล้ว มึงห้าวเหรอมึงมาตัวเดียวแล้วมึงห้าว ตายซะไอสัตว์
ตาย ไม่รู้มีอีกตัวนะผมวิ่งชาร์จอยู่
ไม่รู้
ตายเฮ้ยมีอีก
ตายฮะ
หัวบันไดกูตายเลยเฮียหัวบันได ไอสัตว์กูอีกแล้ว
ใครยิงนะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้
ข้างหลัง
ใครจิ๊บเหรอเฮียโทษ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 
เฮ้ยใครยิงจิ๊บ
ข้างหลังมีคนยิงนะเฮดเลยเฮียไม่ได้ยินเสียงเลย
ใช่ใช่ เขียวแป๊ดเลยกระสุน
เฮียแม่งใช้จุด300 AP อ่ะ
โทษเลยจิ๊บ
ไม่เป็นไรพี่
วิ่งผ่านหน้าวิ่งผ่านหน้า ฮัลโหล
ไอ้ดีแม็กเรา
คอมเปล่านะ
เอ้ยยังอยู่ยังอยู่
เนี่ย
โดนแคปยิง แคปยิงไหนวะ
ใจข้างล่าง น่ากลัวไอ้ตัวที่ยิงพี่เพชรอะ
ใช่
ยิงจากไหนก็ไม่รู้นะ แสงมันมาเหมือนแสงมันมาจากข้างหลัง หรือไม่ก็ ที่บอกว่าโกงตอนแรกคิดว่ายิงจากข้างหน้า ยิงจากไกลๆ
มันน่าจะอยู่ข้างล่างสิ
ป้าย
อุ้ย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 เหี้ยเออกูตายเลยตัวเดียวกับไอ้เพชรเลยสัตว์